โล 안녕하세요 你好 สบายดีจ้า ว้าว วันนี้ของเล่นเต็มถังเลย เราจะมาเปิดตัวนี้กันก่อนดีกว่า นี่มีกล่องด้วย มีกล่องด้วย เจ้า dog dog สุนัขมาดูกันเลยดีกว่าตัวแรก วู้น้องหมา น้องหมาเล่นบอลนะสวิตช์อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่อยู่ข้างหลัง วู้วู้วู้ว้าว dog น้องหมา
Dog.
มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า อุ๊ย มี dinosaur ด้วย dinosaur dinosaur ของเราเอง อุ๊ย ตัว
Spinosaurus.
นี้ อะไรนะ spinosaurus หรือเปล่านะ อ่าใช่นะ แล้วหยิบตัวไหนจากตะกร้า เอ้ยจากถังนี้นะอ้าว duck เป็ดแควกแควกแควก
Duck.
โอ้เอาไข่ด้วย ไหนลองใส่ไข่ ไข่ตรงไหนใส่ตรงไหนเนี่ย ต้องใส่จากหัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่ลองใส่ให้ดูนะ นี่ฟุ๊บอุ้ยถอดหัวได้ด้วย นี่ไง เออ duck มาตัวต่อมา
Okay.
โอ้โอช้าง elephant ช้าง ช้างน้อย baby elephant ของเรา
Elephant.
ว้าว น่ารักสุดๆไปเลย โอ้โอ้นี่ก็ช้างนะ ตอนนี้ช้างสีส้ม แล้วก็มี โอ้โอคิงคอง
King Kong.
คิงคอง โอ้โอมี monkey ด้วย monkey ตัวอะไร
Monkey.
Okay.
เอ่ย ลิงไง สองสีไปเลย และตัวสุดท้าย Dog
Dog.
เอ้ย dog ไปนู่นแล้ว dog เข้าบ้านแล้ว น้องหมา สีเหลืองอะแถมอีกสักตัวดีกว่า ว้าว rabbit
Rabbit.
กระต่าย กระต่ายน้อยน่ารักสีขาว bye bye อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ bye bye กดกระดิ่งด้วยนะ